Cause you are the only one.
GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก GuSu Land ดินแดนแห่งความรักสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะที่กำลังติดตามรับชมช่องนี้ก่อนอื่นก็แจ้งเลยนะคะว่าน้ำท่วมที่บริเวณบ้านของแวมเนี่ยแห้งแล้วเรียบร้อยตอนนี้สามารถที่จะใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้ด้วยค่ะและเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านด้วยวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวไม่ได้อัปเดตข่าวกันมาหลายวันนะคะมีข่าวคราวของเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อนั้นเยอะมากจริงๆเป็นเรื่องราวดีๆเหมือนเดิมที่ทำให้เรานั้นมีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปในสภาวะที่โลกเป็นแบบนี้ณเวลาที่แวมอัดเสียงอยู่นี้ในวันนี้เซียวจ้านยังไม่ได้มีอัปเดตอะไรนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ Account เว่ยป๋อหรือว่าจะเป็นแพลตฟอร์มอื่นๆแต่เมื่อวานนี้ช่วงเวลาเย็นๆ สิบเจ็ดนาฬิกากับอีก สามสิบ นาทีกว่านะคะเซียวจ้านสตูดิโอก็ได้อัพภาพเซตนี้ของเซียวจ้านด้วยเป็นเซียวจ้านของเราอยู่บริเวณดาดฟ้าพร้อมข้อความที่บอกว่าอาทิตย์คล้อยพระจันทร์ขึ้นหมอกฤดูใบไม้ร่วงก็เลือนลางคำแนะนำการเที่ยวบนดาดฟ้าจากเซียวจ้านแสงยามเย็นนั้นก็น่ารื่นรมจะชมวิวก็ต้องปกป้องตัวเองจากอากาศที่เย็นด้วย อย่างที่เห็นเซียวจ้านใส่เสื้อมีฮูดค่อนข้างที่จะหนาเหมือนกันแสดงว่าอากาศที่จีนตอนนี้เริ่มที่จะเย็นแล้วเราก็ส่งความห่วงใยให้กับเซียวจ้านและเซียวจ้านสตูดิโอด้วยค่ะทีมงานทุกท่านภาพเซียวจ้านหล่อน่ารักทุกภาพเลยโดยเฉพาะภาพที่ทำแก้มป่องนี้พูดถึงเซียวจ้านสตูดิโอวันนี้ก็ไปดู account เซียวจ้านสตูดิโอกันบ้างนะคะเปลี่ยนปกใหม่แล้ว เป็นภาพเซียวจ้านหล่อมากๆภาพจากเซตวันเกิดของเซียวจ้านนั่นเองภาพบนดาดฟ้าและสำหรับคนที่อยากจะส่งข้อความไปให้กำลังใจเซียวจ้านและทีมงานก็ตามอีเมลด้านล่างนี่เลยเขาก็จะมีสองอีเมลด้วยกันนะคะติดต่อเรื่องงานแล้วก็สำหรับแฟนๆส่งไปหาเซียวจ้าน มีเรื่องดีๆแล้วค่ะแต่ว่าในส่วนของเรื่องที่มันไม่ดีและก็ไม่โอเคที่คอยก่อกวนนั้นก็มีเข้ามาตลอดเลยช่วงของวันที่สิบเอ็ดนั้นทางด้านของทีมต่อต้านข่าวลือของเซียวจ้านเนี่ยก็ได้อัพภาพเซตนี้พร้อมข้อความที่บอกว่ามันปลอมเกินไปปลอมมากมันไม่มีความเป็นไปได้เลยที่จะมีลายเซ็นของงานใดๆอย่างแน่นอนสำหรับการแพร่กระจายของการขายของที่เรียกว่าสคริปต์ก็คือมีคนนะคะทำสคริปต์ไปขายค่ะเป็นบทละครของซีรีส์ต่างๆที่เซียวจ้านนั้นแสดงไม่ว่าจะเป็น Eight Troops ค่ะวี่กูเหยา The Oath of Love หรือแม้แต่ละครเวที A Dream Like a Dream ด้วย ทางด้านของทีมต่อต้านข่าวลือเซียวจ้านก็บอกว่านี่คือปลอมนะคะไม่ใช่เรื่องจริงเพราะว่ามันมีลายเซ็นของเซียวจ้านด้วยแล้วเขาบอกต่อไปด้วยบอกว่ากองละครนั้นต้องหาคนทำความผิดต้องขอบคุณการทำงานที่รวดเร็วแล้วก็ฉับไวของทางด้านเซียวจ้านสตูดิโอด้วยนะคะทีมต่อต้านข่าวลือของเซียวจ้านเขาก็ทำกันเป็นงานเป็นการเป็นล่ำเป็นสันจริงๆนะคะอย่างที่เราเห็นค่ะมีสคริปต์ของซีรีส์แทบจะทุกเรื่องกันเลยนับตั้งแต่ Eight Troops ค่ะ The Longest Promise หรือว่าวี่กูเหยา The Oath of Love รวมถึงละครเวที A Dream และ A Dream จากทีมต่อต้านข่าวปลอมข่าวลือของเซียวจ้านเราก็มาที่จิงเหวยนิวกันบ้างวันนี้เขาก็มีการเปิดเผยเรื่องราวของการพิจารณาคดีค่ะเป็นหมายเลขคดีต่างๆเพราะว่าความที่บอกว่าเมื่อเร็วๆนี้มีการเปิดข้อพิพาทเกี่ยวกับการละเมิดลิขสิทธิ์ออนไลน์ที่เกี่ยวข้องกับเซียวจ้านศาลพิจารณาคดีจะเป็นศาลอินเทอร์เน็ตปักกิ่งแล้วก็จะเริ่มพิจารณาคดีในช่วงของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ทางด้านของจิงเวยนิวเนี่ยก็ได้เปิดเผยข้อมูลหมายเลขคดีศาลกันด้วยอย่างที่เราเห็นมีทั้งหมด ห้า หมายเลขคดีด้วยกันแล้วก็จะมีการเริ่มพิจารณาคดีครั้งแรกเนี่ยในเดือนหน้านี้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนหลังจากนั้นก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนและวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนั้นสองคดีด้วยกันไปถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนั้นอีกหนึ่งคดีก็ระบุมาทั้งวันเวลาเรียบร้อยกันเลยหมายเลขคดีพร้อมค่ะตรงนี้เราก็ดีใจกันนะคะเพราะว่าคนที่ทำร้ายเซียวจ้านผ่านทางด้านของอินเทอร์เน็ตและมีการบูลลี่นั้นเยอะมากๆในช่วงของปีที่ผ่านมารวมถึงปีนี้ด้วยอินเทอร์เน็ตก็ไม่ใช่สถานที่ที่ใครจะทำอะไรก็ได้เพราะอินเทอร์เน็ตนั้นก็อยู่ภายใต้กฎหมายด้วยเช่นเดียวกันสำหรับคนที่ทำเรื่องไม่ดีกับเซียวจ้านก็เตรียมตัวกันเลยเพราะว่าศาลพิจารณาคดีแล้วเขาจะต้องให้คุณจ่ายเท่าไหร่คุณก็รอจ่ายกันเลยค่ะ เราไปที่ account เว็บของเซียวจ้านกันนะคะในช่วงของวันที่ สิบสอง ที่ผ่านมาเซียวจ้านก็เปิดตัวเป็น
自信是一种范
brand spokesperson ของหมากฝรั่งอีตาและเซียวจ้านก็ได้อัพโฆษณาลงบน
在追求梦想的途中坚持不懈，
account ด้วยหล่อมากอีกแล้วค่ะเซียวจ้านบอกว่าผมคือ
面对未知无所畏惧。
brand spokesperson ของหมากฝรั่งอีตานะครับรักษาความเป็นตัวของตัวเองก็คือสไตล์ของผมแล้วของคุณล่ะทางด้านของอีตาก็มี welcome เซียวจ้านด้วยเขาก็บอกว่าเมื่ออีตาอยู่ในมือคุณก็จะมั่นใจแล้วก็มีสไตล์
以积极阳光的态度不断前进，绽放笑容。
ยินดีต้อนรับเซียวจ้านเป็น brand spokesperson คนใหม่ของแบรนด์อีตาและเมื่อวานนี้ก็ยังมีแจกวอลเปเปอร์ของเซียวจ้านด้วย หล่อทุกรูปเลยอย่างที่เราเห็นค่ะ ก็ขอแสดงความดีใจกับเซียวจ้านด้วยกับการเป็น brand spokesperson ของหมากฝรั่งอีตาและที่เห็นอยู่ก็เป็นเบื้องหลังการถ่ายทำโฆษณาอีตาค่ะ เขาก็บอกว่ารู้ว่าพวกคุณนั้นยังดูกันไม่จุใจเบื้องหลังฉบับเต็มนั้นอยู่ที่นี่แล้ว ความยาว สามสิบเอ็ด วินาทีจะบอกว่ายังไงก็ไม่จุใจอยู่ดีสำหรับการดูเซียวจ้าน ขอบคุณหมากฝรั่งอีตาด้วยค่ะที่อัพเบื้องหลังการทำงานของเซียวจ้านกับอีตานั้นมาให้เราได้ชมกันแบบนี้เราก็ต้องสั่งมาเคี้ยวกันแล้วล่ะค่ะสำหรับหมากฝรั่งอีตา ดีใจกับเซียวจ้านด้วยค่ะกับโฆษณาใหม่ๆ โฆษณาของเซียวจ้านก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ วันเว้นวันเลยทีเดียวดีใจกับเซียวจ้านด้วยจริงๆมาทางด้านผลงานโฆษณาของเซียวจ้านกันบ้างตอนนี้ก็มีคนนะคะให้สมญาเซียวจ้านบอกว่าเป็นราชันแห่งการขายซะแล้ว ก็คือเจ้าพ่อแห่งการโซเอาค่ะขายเกลี้ยงกันหมด ก็มีข้อมูลการขายสินค้าจาก เจ ดี Mall นะคะทางด้านของจิงตงค่ะ ก็แสดงเห็นว่าสินค้าที่เซียวจ้านเป็นพรีเซนเตอร์นั้นมียอดขายประจำสัปดาห์อยู่ในอันดับที่หนึ่งอยู่หลายแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นหมากฝรั่งอีตาหรือว่าจะเป็นเดตตอที่ตอนนี้นะคะเขาบอกว่าที่จีนนั้นเดตตอขายดีกันมากๆแบรนด์ที่เซียวจ้านเป็นพรีเซนเตอร์นั้นขายดีกันหมดไม่ว่าจะเป็นที่เพิ่งจะเปิดตัวไปอย่างขนมซันจาอีตาหรือว่าแม้จะเป็นแบรนด์ที่อยู่เซียวจ้านมานานแล้วอย่างไคเซียวเจ้านี่เหนียวแน่นจริงๆและทัสโซกาเรกาแฟก็ยังคงเป็นสินค้าที่มียอดจัดจำหน่ายอยู่ในอันดับที่หนึ่งแล้ววีลิงเขตในช่วงของวันที่สิบก็มีรายงานข้อมูลจากซุนอี Brand Star Index ด้วยนะคะคือดัชนีความนิยมศิลปินต่อแบรนด์เขาบอกว่าตอนนี้ยอดขายเดตตอนั้นขายดีจริงๆทะลุทะลวงค่ะก็ดีใจกับแบรนด์เดตตอกันด้วยแล้วก็ดีใจกับเซียวจ้านด้วยก็สมกับฉายาราชันจอมขายจริงนะคะสำหรับเซียวจ้านที่เห็นอยู่ก็เป็นโฆษณา แอล อี ดี ของเซียวจ้านแบรนด์เดตตอค่ะที่บริเวณของเจียฟางเป่ยที่ฉงชิ่งเห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วเราก็อยากจะไปที่ฉงชิ่งเลยนะคะอยากที่จะไปดูด้วยตัวของเราเองอยากที่จะไปสัมผัสบรรยากาศค่ะเราหวังว่าจะมีวันนั้นถ้าหากว่าโควิดมันหายไปแล้วนะคะในช่วงของวันที่สิบเอ็ดเนี่ยเดตตอก็ยังมีคัดโฆษณาของเซียวจ้าเดตตอด้วยเขาก็บอกว่าบ้านที่วางใจได้นั้นก็ควรจะมีอิสระเสรีมีน้ำยาฆ่าเชื้อโรคเดตตอคอยปกป้องทำทุกอย่างได้ตามต้องการทุกสิ่งที่ล้วนวางใจได้ฆ่าเชื้อโรคอย่างมืออาชีพก็ใช้เดตตอแวมไม่อยากจะบอกเลยนะคะว่าห้องน้ำที่บ้านของแวมก็ใช้เดตตอเลยนะคะ แล้วก็ดีใจมากๆเลยที่เซียวจ้านเมของเรามาโฆษณาเดตตอเราก็ยิ่งรักแบรนด์นี้มากขึ้นกว่าเก่าอีกเราไปที่งานงานนี้กันนะคะเป็นงานที่เขาบอกว่าเป็นงานระดับ high-end ของเซนิตก็เป็นเรื่องราวของเซนิตค่ะเขาก็บอกว่าเราจะได้เห็นประวัติศาสตร์การเติบโตของนาฬิกาเซนิตและสัมผัสเสน่ห์ของนาฬิกาเซนิตและได้ถ่ายภาพโปสเตอร์ขนาดใหญ่และจอ แอล อี ดี ของโฆษกแบบเซียวจ้านด้วยนี่ก็จัดอยู่นะคะที่บริเวณศูนย์การเงินนานาชาติฉางซาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ
本殿の男に命を助けられたタンさんは、自身もまた強い魂を目指す。
ตอนนี้เราก็มาที่ประเทศญี่ปุ่นกันบ้างเซียวจ้านของเรานะคะถังซานนั้นได้ขึ้นปกนิตยสาร Asian Pop Magazine ฉบับเดือนตุลาคม และก็เป็นการต้อนรับถังซานของเราด้วยค่ะที่ได้ออกอากาศที่ประเทศญี่ปุ่น ขอให้เรตติ้งกระชูดกระฉูดค่ะสำหรับตำนานจอมยุทธภูตถังซานแล้วก็ตัวอย่างซีรีส์ตำนานจอมยุทธภูตถังซานเวอร์ชั่นภาษาญี่ปุ่นนั้นมาแล้วค่ะเป็นเวอร์ชั่นเต็มก็ได้ยินเสียงเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้ในเวอร์ชั่นภาษาญี่ปุ่นด้วยทำให้อยากจะฟังแบบเต็มๆกันเลยนะคะนี่ก็เริ่มออกอากาศวันที่ สี่ พฤศจิกายนนี้เดือนหน้าเป็นกำลังใจให้กับเซียวจ้านและทีมตำนานจอมยุทธภูตถังซานทุกท่านด้วย มาที่ XiaoZhan กับเซตแฟชั่นของหลี่หนิงกันบ้าง เขาบอกนี่คือ XiaoZhan ในซีรีส์ใหม่ หลี่หนิงและแจ็คกี้ชานกังฟู แจ็คกี้ชานก็คือคุณเฉินหลงนั่นเองค่ะ เขาบอกว่าผสมผสานพื้นหลังศิลปะการต่อสู้แบบดั้งเดิมเข้ากับองค์ประกอบที่ทันสมัย XiaoZhan ดูหล่อและก็เท่มากๆ ขอบคุณการอัปเดตของหลี่หนิงด้วยค่ะ จากราชันแห่งการขายแบบ XiaoZhan มาถึงเจ้าชายแห่งวงการโฆษณาแบบหวังอี้ป๋อกันบ้าง หน้าที่จะทะลุ สี่สิบ แบรนด์ไปแล้วนะคะสำหรับหวังอี้ป๋อ เราไปที่ account ของหวังอี้ป๋อกันนะคะ ในช่วงเมื่อวานนี้หวังอี้ป๋อก็มาพร้อมกับสำลีซิลคอตหวังอี้ป๋อบอกว่าลองเดาดูสิครับพลังงานครึ่งนึงคืออะไร อย่าลืมไปที่ Tmall Flagship Store สำรวจช่วงเวลาพลังงานสูงครึ่งของผมแล้วคุณจะพบเซอร์ไพรส์สำลีซิลคอตยังมีอัพภาพนิ่งของหวังอี้ป๋อกันด้วยค่ะ อย่างที่เราเห็นในช่วงวันที่ สิบเอ็ด หวังอี้ป๋อในฐานะของทูตสาธารณประโยชน์ผู้ช่วยสัตว์ป่าของ วาย เอท อี้ป๋อก็มีมาเชิญชวนด้วยให้เราทุกคนเข้าร่วมรูปแบบชีวิตและเส้นทางสีเขียว เริ่มจากตัวเราพยายามลดคาร์บอนที่จะสามารถช่วยชีวิตสิ่งมีชีวิต สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หลีกหนีโชคชะตาที่จะสูญพันธุ์เพื่อความมีชีวิตชีวาของโลกอนาคตของพวกเรา มันขึ้นอยู่กับการกระทำของเราในตอนนี้บน account ของหวังอี้ป๋อในช่วงวันที่ สิบสอง อี้ป๋อนั้นยังได้อัปเดตด้วยโฆษณาแบบเต็มๆของหวังเป่าเป่า อีป๋อบอกว่าชีวิตที่แสนจะยุ่งนั้นก็ไม่สามารถจะทานอาหารเช้าให้เรียบร้อยได้ใช่ไหม ซีเรียลหวังเป่าเป่าอาหารเช้าเพื่อชีวิตชีวาของคุณ ซีเรียลหวังเป่าเป่าหนึ่งถ้วยในตอนเช้าเริ่มเช้าวันใหม่ด้วยสุขภาพที่ดี ในช่วงมื้อเช้าก็อย่าลืมทานหวังเป่าเป่าด้วยนะครับ เป็นโฆษณาที่โทนสีสวยมากๆ แล้วก็ดนตรีคลาสสิกมากๆค่ะ สถานีอาหารเช้าของหวังอี้ป๋อกับผู้คนที่หลากหลายอาชีพด้วยกันและในวันเดียวกันนั้นหวังเปาเปาก็ยังมีอัพคลิปนี้กับหวังอี้ป๋อด้วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของการทานอาหารมื้อเช้า อี้ป๋อของเราก็มาพร้อมกับเสื้อกันหนาวสีแดงค่ะต้อนรับหน้าหนาวแบบเต็มที่เลย และวันนี้ Official ของหวังอี้ป๋อในช่วงบ่ายๆก็มีอัพภาพอี้ป๋อเซตนี้ด้วย เป็นลุคสบายๆสวมทีเชิ้ตสีขาวในรายการ Street Dance of China เป็นช่วงที่หวังอี้ป๋อนั้น train ลูกทีมค่ะ แล้วก็สำหรับการแสดงที่หวังอี้ป๋อนั้น train ไปเราก็ได้ชมกันไปแล้วใน อี พี ที่ เก้า ที่เพิ่งจะ on air กันไปในช่วงของวันเสาร์ที่ผ่านมานี้ Official ก็บอกว่าหมดเวลาพักกลางวันส่งภาพเบื้องหลังของทีมกัปตันหวังอี้ป๋อมาทำให้แจ่มใสแล้วก็ตื่นตัวกันสักหน่อยนึง ขอบคุณหวังอี้ป๋อ Official ด้วยค่ะ ภาพสวยทุกภาพเลยเราก็รอเป็นกำลังใจให้กัปตันหวังอี้ป๋อกันด้วยในทุกๆ อี พี ค่ะสำหรับรายการ Street Dance of China เป็นรายการที่ยิ่งดูยิ่งสนุกจริงๆ หวังอี้ป๋อการขึ้นปก จี คิว ฉบับเดือนตุลาคมนั้นยังเป็นที่พูดถึงกันไม่หยุดเลยในเรื่องราวของคอนเซปต์ Down to Earth คือหวังอี้ป๋อนั้นเท่มากๆ และขอบคุณ จี คิว ที่ได้ทำออกมาทั้งหนังสั้น แล้วก็ถ่ายแฟชั่นของหวังอี้ป๋อในเซตนี้ออกมาได้แบบโดนใจเราอย่างมากที่สุดค่ะเมื่อวานนี้ไวปอ Official นะคะอัพเบื้องหลังการทำงานของหวังอี้ป๋อกันด้วยสำหรับการร่วมงานกับ จี คิว ครั้งล่าสุดนี้ เห็นแล้วแบบชอบมากๆเลยค่ะ หวังอี้ป๋อ Official บอกว่าซากปรักหักพังของโรงงานที่มันเก่าร้าง สภาพอากาศหลังจากที่ฝนตกนั้นก็ตลบอบอวลไปด้วยกลิ่นของคอนกรีต ความแข็งแกร่งและความอดทนนั้นก็ปะทะกับความอ่อนโยนและความเคร่งขรึมทำให้ค้นพบกับที่สุดของความโรแมนติก แวมจำได้ค่ะในช่วงวันที่ จี คิว นั้นปล่อยค่ะภาพเซตนี้ของหวังอี้ป๋อออกมานะคะ ก็มีแฮชแท็กค่ะชื่อของหวังอี้ป๋อกับซากปรักหักพังนั้นติดเทรนด์ในอันดับที่ สิบห้า ของเว่ยป๋อด้วยในช่วงเช้านั้นเลยเรียลไทม์ มาอัปเดตงานโฆษณาของหวังอี้ป๋อกันค่ะ เริ่มต้นที่ไลฟ์เฟนในวันนี้ หวังอี้ป๋อเจอกับหวังอี้ป๋อในโฆษณานี้ เขาก็บอกว่าหวังอี้ป๋อเปิดตัวกิจกรรมวันนี้การต่อรอง แปดพัน ล้าน การดำเนินการหากต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็โปรดดู เห็นแล้วก็อยากจะกินเลยค่ะ ก่อนหน้านั้นในช่วงของวันที่ สิบสาม นั้นไลฟ์เฟนเนี่ยอัพคลิปอี้ป๋อคลิปนี้ค่ะ บอกว่าเมื่อเร็วๆนี้เพิ่งจะครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปี ปาร์ตี้วันเกิดกำลังจะมาวันเสาร์นี้ คลิกเพื่อดูคำทักทายจากหวังอี้ป๋อในวันที่ สิบแปด นี้หวังอี้ป๋อของเราก็จะเปิดตัวแบรนด์ spokesperson คนใหม่ของ Banana in g e l n e ด้วย ถ้าว่าแวมอ่านชื่อแบรนด์ผิดแบบต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะแวมไม่เคยรู้จักแบรนด์นี้มาก่อน ถ้าว่าหวังอี้ป๋อไม่มาถ่ายทำโฆษณาก็ไม่รู้จักจริงๆ Banana in g e l n e เมื่อวานนี้ในเว็บป๋อเขาก็บอกว่าฤดูหนาวนี้จะได้ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่แล้ว ฉันหวังว่าเขาจะทำให้ฤดูหนาวของคุณนั้นอบอุ่นขึ้น เจอกันวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ ในคลิปนี้ได้ยินเสียงหวังอี้ป๋อพูดว่าเจียวเน่ด้วยเป็นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่มีครบค่ะตั้งแต่ถุงเท้ารองเท้าทุกสิ่งทุกอย่างกันเลย แล้วก็ในช่วงของวันนี้ค่ะ Banana in g e l n e ก็ยังมีอัพคลิปนี้ด้วยบอกว่าบรรจุภัณฑ์สีเขียวนั้นเตรียมพร้อมแล้ว มีใครรอไปพร้อมกันกับอาเจียวไหม สิบแปด ตุลาคมนี้ เราก็รอติดตามการหาสับโฆษณาแบบเต็มๆและการเปิดตัวแบรนด์ spokesperson คนใหม่แบบหวังอี้ป๋อเซฟการเมื่อวานนี้ก็อัพคลิปอีบอคลิปนี้ด้วยค่ะว่าเซฟการนั้นร่วมกับ ซี ซี ที วี นำกิจกรรมเกี่ยวกับสาธารณสุขมาทำให้วันหยุดของเด็กๆนั้นมีความหมายมากยิ่งขึ้น มาแบ่งปันความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และสุขอนามัยและสร้างนิสัยการล้างมือที่ถูกต้องหวังอี้ป๋อทำอะไรเด็กๆก็อยากที่จะทำตามอยู่แล้วนะคะ เอ บี ซี ก็ได้เปิดเผยภาพแฟชั่นของหวังอี้ป๋อออกมาค่อนข้างที่จะบ่อยในระยะนี้ อย่างที่เราเห็นกันแต่ละภาพนั้นหวังอี้ป๋อก็เท่มากๆ ก็จะมาในเทรนด์ของหน้าหนาวกันแล้วล่ะค่ะในตอนนี้ทางด้านของ China Unicom ในเว็บป๋อก็มีแจกริงโทนกันด้วย แล้วก็วอลเปเปอร์ค่ะ มาพร้อมกับคลิปเต้นของอี้ป๋อคลิปนี้บอกว่าการเต้นของใครกันที่เข้าจังหวะแล้วก็ทรงพลังก็อี้ป๋อยังไงล่ะ ต้องการริงโทนแล้วก็วอลเปเปอร์ทุกเดือนไหม เพียงมีบัตรสมาชิกคุณก็สามารถเพลิดเพลินกับ pop-up ตลอดเดือนเขาก็มีให้เราสมัครสมาชิกด้วยสำหรับ China Unicom หวังอี้ป๋อกับโปรโมชั่นของคอเกตเขาก็บอกว่ามาดูความน่ารักกับรอยยิ้มที่สดใสของหวังอี้ป๋ออยากมีฟันขาวดูเป็นธรรมชาติไหม ด้วยยาสีฟันคอลเกตที่มีส่วนผสมจากเอนไซม์ช่วยลดคราบฟัน ดูแลสุขภาพเหงือกซื้อตอนนี้รับคูปองส่วนลด สิบ หยวน ชูเอมูระก็มีอัปเดตกันถี่ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลิปสติก ไม่ว่าจะเป็นอายแชโดว์ในคอนเซปต์ของ Hello Kitty ธนาคารสไตล์ในเว็บบอกมีอัพโฆษณาของหวังอี้ป๋อหล่อน่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยค่ะ เขาบอกว่าฟังเสียงสุดคูลกับลูกอมมิ้นท์ปราศจากน้ำตาลแล้วก็ให้ความสดชื่น หวังอี้ป๋อของเราก็มาทุกแบรนด์จริงๆ สมเป็นเจ้าชายแห่งวงการโฆษณาจีนค่ะ แล้วก็ปิดท้ายการอัปเดตงานโฆษณาของหวังอี้ป๋อกันที่ผิงอันอินชูรัน อย่างที่เราเห็นหวังอี้ป๋อเท่มากๆ ทางด้านผิงอันอินชูรันเขาก็บอกว่าจะมีงาน meeting ด้วย งาน meeting นั้นรอคุณอยู่
初见一刻。
ก่อนที่เราจะบ๊ายบายไปในวันนี้ขอทุกคนนั้นมีความสุขมากๆ ใกล้ที่จะหน้าหนาวแล้ว ก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ อากาศเปลี่ยนแบบนี้ ส่งความห่วงใยให้ผู้สูงอายุทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องนี้ด้วยแวมก็ทราบว่ามีคุณแม่คุณป้าคุณยายอะไรแบบนี้ ติดตามรับชมช่องนี้ บางท่านก็บอกว่าป่วยอยู่ ไม่สบายอยู่ แล้วได้มาฟังฟิกเสียงเรื่องหยุดหัวใจนายหุ่นยนต์ My Love My Robot ก็อาการดีขึ้น มันก็ทำให้แวมมีความสุขมากๆ แล้วก็มีกำลังใจกับการทำงานขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ส่งมายังช่อง GuSu Land ด้วยค่ะ ทุกคอมเมนต์มันคือกำลังใจสำหรับคนทำงานแบบแวมนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะเจอกับแวมได้ในข่าวต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
往后余生，唯我在你身边。日落照常地平线，万不回从前。此生无悔光华年，回忆里浮现，夜里不见，奈何缘擦肩，此生无悔终湮灭。